สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องในวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางของฝันเป็นจริงต่อด้วยแนวทางคนใจรักตกท้ายด้วยแนวทางของทะเลใจเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของฝันเป็นจริงกันก่อนเลยจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ซึ่งก็ให้มา 3 ตัวเดียวพี่น้องก็คือ 492 จ้ะ เลขท้าย 492 ตัด 2 ตัว 2492 และ 94 จ้ะ 2492 และ 94 3 ตัวเม็ดเดียว 492 จ้า แนวทางฝันเป็นจริงนะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของฝันเป็นจริงเช่นเดียวกันนะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้าย2โตเนาะจ้ะเลขท้าย2โตรัฐบาลไทย 16 มิถุนายน 2567 ซึ่งก็ให้มา2โต3หางพี่น้องนั่นก็คือ 03 79 และ 09 จ้ะ 03 79 และ 09 ต่อด้วยเลขที่น่าจะมาเนาะจ้ะเพิ่นก็เน้นให้ไปที่ 03 กับ 79นะพี่น้องเด้อเลขที่น่ามาคือ 03 กับ 79 จ้ะ เห็นแล้วมักกะฟ้าไปหาจับ lottery ติดเอาไว้ได้พี่น้องเด้อกันพลาดการตกรถเนาะจ้ะ03 79 และ 09 ฝันเป็นจริงของแท้จ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคนใจรักกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ซึ่งก็ให้3โตมา3หางพี่น้องก็คือ509 097 และ529จ้ะ509 097 และ529เน้นชุด2โต09 29 57 59 97 27 50 และ70เด้อพี่น้องเด้อ09 97 29 27 57 50 59 และ 70จ้ะแนวทางของคนใจรักเนาะพี่น้อง แคบไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้ะก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันนะจ๊ะบ่มักกับปล่อยผ่านเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของทะเลใจกันต่อได้จากรัฐบาลไทย 16 มิถุนายน 2567ซึ่งก็ให้ วิ่งรูดไปที่3กับ4จ้างวดนี้วิ่งรูด3กับ4เด้อพี่น้องเด้อชุด3ตัวก็คือ3 4 5และ9 4 5จ้ะ3 4 5และ9 4 5 2ตัว32 34 35 45 92และ46จ้ะ32 34 35 45 92และ46แนวทางทะเลใจจ้าแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของฝันเป็นจริงนะจ๊ะแนวทางของคนใจรักทะเลใจแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขุมสุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเนาะจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขสุขคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า